เขาว่าตะวันฉายนี่เป็นลูกคุณหนูจริงปะเนี่ย
ไม่ได้ขนาดนั้นครับ
<laughs>
เออเมื่อก่อนพ่อมีธุรกิจเอ่อเกี่ยวกับสปีดโบ๊ทแล้วก็มีเจ็ตสกีมีอะไรเกี่ยวกับที่เกาะล้านเยอะครับเกิดมาในช่วงนี้พ่อแย่แล้วพอเป็นพิษเศรษฐกิจปี
อ่าก็
สี่สิบ ครับ
เมื่อเมื่อช่วงแรกๆกับพ่อก็คือก็ธุรกิจดีรุ่งเรืองดีแต่เราก็ยังยังเด็กมากตอนนั้น
ธุรกิจดีรุ่งเรืองเลยครับ ตอนเด็กมากครับก็ยังเหลืออะไรเยอะอยู่
อ่า แต่พอโตขึ้นมาแล้วก็เริ่มเริ่มมีปัญหา
เจ็ดขวบก็เหลือเรือลำเดียวเจ็ดขวบครึ่งก็ไปหมดเลย
แล้วแล้วลำบากไหมหมายถึงว่าในช่วงนั้นที่
ลำบากมาก
เหรอ
ลำบากมากครับไม่มีที่อยู่บ้านก็ขายอะไรก็ขายรถเหลือมอเตอร์ไซค์คันเดียวพี่มันหมดทุกอย่างเลยเริ่มใหม่หมดเลยตอนนั้นเราเด็กอะพี่พ่อก็หาเงินมาเลี้ยงเราเนี่ยนะครับ
อ๋อเหรอ แล้ว อ่า
เราก็ต่อยมวยไปด้วยพอได้แบ่งเบาภาระนิดๆหน่อยๆครับ
คือต่อยมวยเพราะว่าเพราะว่าเราเราชอบเอง
ชอบ ชอบเพราะว่าพอดีพ่อขับรถผ่านเวทีมวยเทพประสิทธิ์
เราสนใจเอง อ่า
แล้วก็พ่อชอบดูมวยเลยเอ้ยมันเท่ดิมันชอบเราอยากออกกำลังกายด้วยเลยชอบ
แต่พ่อพ่อสนับสนุนตั้งแต่เด็กนะ
สนุกนะบอกพ่อว่าพ่อบอกเดียวพ่ออยากชอบอยากชกมวย
ก็ อือฮึ
พ่อซื้อกระสอบทรายแขวนหลังหลังหลังบ้านเลย
พ่อพ่อฝึกให้ด้วยไหมพ่อเป็นเป็นมวยไหม
ตอนแรกก็ฝึกให้ครับเป็นมวยพ่อเป็นนักมวยเก่า
อ่าโอเค
ครับพ่อก็ฝึกมวยให้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วก็ไปไปค่ายเพชรรุ่งเรืองที่อยู่ค่ายค่ายแรก
ค่ายค่ายแรก
พ่อไปฝึกใช่ครับ
อืมเพชรรุ่งเรืองแล้วก็ย้ายไปค่ายไหนต่อฮะ
ก็อยู่พีเคยาวเลยครับ
พีเคยาวเลย
ครับย้ายมาตอนอายุสิบหก
เสี่ยแขกดูแลดี
ดูแลดีมากครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับ
แน่นอน อือหือ
ครับ
ประทับใจอะไรในในค่าย พี เค
ผมมองว่าถ้าผมมาอยู่เนี่ยผมมองว่าคนเก่งๆเยอะผมจะดูวิชาเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบถามว่าอย่างนี้เก่งไงอย่างนี้อะไรชอบถามแล้วก็เอามาใช้อะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ เยี่ยมเลย มีมีแฟนเยอะเลยแหละที่ติดตาม
อ๋อ
ไฟท์ชกของเราแล้วก็มีแฟนที่เป็นสาวๆเยอะมากเหมือนกันนะฮะ
ครับ ครับ
มีมีใคร มาทักมาในแชทมามาจีบเราเยอะไหม
อ่าส่วนมากเป็นแฟนคลับครับ
แฟนคลับ
เป็นแฟนคลับครับ
อืมมีแฟนแฟนแฟนจริงๆไหมตอนนี้มีไหม
ไม่มีครับไม่มีตอนนี้เอ่อโสดครับโสดอยู่เพราะว่า
ไม่มี โสดสนิทโสดจริงไหมเนี่ย
โสดจริงโสดจริงครับไม่ได้เอ่อถ้าไม่ถ้ามีแฟนก็บอกมีแฟนถ้าบอกโสดก็โสดครับ
<laughs> ได้ข่าวว่าชอบร้องเพลงด้วยเนี่ย
ชอบร้องก็ร้องให้เพราะครับ
เอ้ยก็ไม่เป็นไรก็
ร้อง
ชอบก็ชอบไป
ร้องไม่เคยร้องให้ใครฟังครับร้องเล่นๆในห้องกับน้องเล่นกีตาร์น้องครับ
<laughs> เพลงอะไรบ้างเพลงอะไรบ้างเป็นเพลงเพลงหลักเพลงร็อกหรือว่าเพลง
มั่วเลยผสมเลยครับ
ได้หมด
ได้หมดครับแล้วแต่ถ้าชอบไหนก็ลองครับได้หมด
เคยเคยร้องจีบสาวไหม
จีบสาวเหรอก็มีบ้างครับมีบ้างครับ
มีบ้างครับ
แต่เขาบอกไม่ต้องเล่นหรอกเก็บไว้เถอะ
<laughs> แฟนมวยก็ส่วนหนึ่งนะแต่ว่าแฟนที่เป็นสาวๆบอกว่าเขาเขาดูคุณชกนะแต่ว่าแทบไม่ได้ดูการออกออกออกอาวุธเลยเขาดูแต่คุณอย่างเดียวเลยเจอแบบนี้บ่อยไหม
ครับ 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 อาจจะเป็นสองอย่างครับชอบฝีมือด้วยแล้วก็ชอบเราเอ่อหน้าตี๋ๆด้วยอะไรเงี้ย
อ่าแต่ว่าเรื่องของของคุณนี้เราก็ต้องรักษาเป็นพิเศษไหมเรา
ครับ ใช่ครับเพราะว่ามันเรื่องอย่างอื่นแบบเรื่องการปะทะด้วย
เรา อืม
เพราะว่าถ้าไม่มีกล้ามเนื้อมีอะไรโดนอะไรก็เจ็บ
เมื่อก่อนเราเราเจอกันนะคุณยังตัวเล็กๆเลย
ตัวเล็กตัวเล็กมากผอม
ทำอะไรมันถึงได้ใหญ่โตขึ้นมาแบบนี้คงไม่ใช่เล่น่เวทอย่างเดียวมั้งต้องมีเสริมอาหารอะไรอย่างนี้บ้างไหม
เอ อ ใช่ครับ รู้สึกว่าเวลาปะทะแล้วสู้เขาไม่ได้ก็เลยไปศึกษาหาความรู้ถามคนเก่งๆอะไรเงี้ยครับกินอะไร พักเอ่อพักผ่อนยังไงพักผ่อนยังไงแล้วก็เอ่อเสริมเวทยังไงอะไรเงี้ยครับถ้าอยากเรียนรู้อยากพัฒนาตัวเองก็ศึกษาด้วยตัวเองไม่ต้องให้ใครบอกศึกษาเข้า
อ่าฮะ
Google ก็เจอครับ
อ่า
ศึกษาได้
ที่ที่ปั้นมาซิกแพคเนี่ยสาวๆขอขอดูนิดนึงได้ไหม
ครับ ดีอะพี่จะดีเหรอ
นิดนึงบางๆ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 
เมื่อกี้ไปซ้อมมวยไม่เห็นใช่ไหม
ให้แบบว่า
พี่พี่มีไหมเนี่ย
สะอาด อ่าตอนนี้ยังยังไม่ค่อยดียังไม่ค่อยดีปวดท้องอยู่
<laughs>
ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับในรายการ OnedaywithMATTHEW รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ Mono ยี่สิบเก้า กันนะครับ